ข้อถัดไปจากวันกรุงเทพรามอินทรานะครับผู้ถามมีหน้าที่การงานดีมีการศึกษาดีรูปร่างหน้าตามีความรู้ดีแต่สิ่งที่มีปัญหาในชีวิตคือเรื่องครอบครัวผู้ถามมาจากครอบครัวที่มีมารดาบิดาหย่าร้างและมักมีปัญหาเรื่องความรักมาตลอด มักผิดหวังซ้ำซากจากการโดนนอกใจบ่อยทำให้บั่นทอนชีวิตและกำลังใจ คนส่วนใหญ่ที่ผู้ถามผิดหวังมักจะบอกผู้ถามว่าเป็นคนดีมากแต่ว่ายังไม่ใช่สำหรับเขา ทำให้เกิดความทุกข์มากเวลาเสียใจก็เสียใจมากมีจิตฟุ้งซ่านไม่จดจ่อกับปัจจุบัน จิตวนเวียนแต่เรื่องในอดีตพยายามนั่งสมาธิแผ่เมตตาหลายครั้งก็ไม่มีใจจะทำอยากขอความกรุณาพระอาจารย์บอกวิธีดับทุกข์ ว่าควรจะเริ่มอย่างไรทุกวันนี้ใช้หลักพึ่งตนพึ่งธรรมตลอดแต่ก็ยังฟุ้งซ่านอยู่ดีครับ
ไม่เป็นไรหรอกความดีความเลวของเราก็ไม่ได้อยู่ที่เขานะพึ่งตนพึ่งธรรมนั่นแหละถูกแล้ว เพราะนั้นไม่มีใครสมหวังตลอดไม่มีใครผิดหวังไปตลอดหรอกมันก็ธรรมดาอย่างเนี้ย สมหวังบ้างผิดหวังบ้างนะเดี๋ยววันหน้าก็สมหวังอีกแต่สมหวังมันก็เปลี่ยนไปผิดหวังอีกมันก็เป็นอย่างเนี้ยเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยๆ ก็ไม่ต้องไปกังวลมีความทุกข์อะไรกับใคร อย่าเอา สุขทุกข์เราไปฝากไว้กับคนอื่นสินะสุขทุกข์เราก็อยู่กับเราเนี่ยแหละเอา พึ่งตัวเราเองเพราะที่สุดทุกคนก็ต้องแก่เจ็บตาย ไม่ใช่ว่า มีเข้ามาแล้วก็จะอยู่กับเขาไปมันก็ไม่มีความแน่บางทีเขาก็ตายก่อน เกิดได้คนดีพอใจกันทุกอย่างเลยแต่ตายก่อนไปอีกโอ้ยิ่งเสียใจอีกใช่ไหมซึ่งมันไม่มีความแน่นอนอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ มีหลักธรรมเนี่ยแหละพึ่งตนพึ่งธรรมนั่นแหละดีที่สุดทำสมาธิภาวนาเรื่อยๆอยากได้ดีๆก็เอาปรารถนาเอาปรารถนาแล้วก็เผื่ออนิจจังไว้ด้วยอย่างเนี้ย แต่ถ้าอยู่ไปคนเดียวเรื่อยๆมันก็สบายดีไม่ต้องมี ใครมาสร้างความทุกข์ความสุขให้นะ เราก็อยู่กับธรรมะ นะเพื่อนที่แท้เนี่ยกัลยาณมิตรที่แท้คือมรรคมีองค์ 8ไม่มีเพื่อนคนไหนในโลกที่แท้ถาวรเท่ามรรคมีองค์ 8นะ